สวัสดีครับ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่เมิดสุผู้สุคนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวกี่สีดาอีกแล้วเนาะ <coughs> บ่าวกี่ก็บ่มีหยังเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาปรับราคาน้ำมันเนาะ มื้ออื่นน้ำมันขึ้น ได้มาเฮ็ดเวียกตอนค่ำเนาะ มาเฮ็ดเวียกหน่อยหนึ่ง มาเฮ็ดเวียกตอนค่ำ มาเฮ็ดเวียกมื้ออื่นก็มาสวยแด่หน่อยหนึ่งเนาะ บ่ได้มาตอนค่ำเด้ เบิ่งทุกคน ค่ำอีหลีทุกคน ตอนค่ำ มืดอึมครึมเห็นบ่ มืดอึมครึมอยู่ อยู่ผู้เดียวมืดอึมครึมนะ ไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกของบ่าวกี่สีดาเลย เฮ็ดเวียกตามเคยเนาะพี่น้อง ตอนค่ำก็ได้มาเฮ็ดเวียกเนาะ เวียกแบบนี้ เวียกบ่มีโมงมีเวลาเนาะ ตอนค่ำก็ได้มาเนาะพี่น้องเอ้ย ลำบากขนาด ความหนาวนะ ตอนค่ำ ขี่รถมาก็หนาวเด้ ขี่รถมาก็หนาวเด้ มาเฮ็ดเวียกอยู่ ลุกบ้านมาฮอดที่ทำงานนี่ก็ประมาณ 1 กิโล 2 กิโลนี่แหละ แต่ก็หนาวเติบเนาะ ยามค่ำ 9 โมง 10 โมง <coughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวกี่สีดาแด่เด้อ เพื่อจะบ่พลาดโอกาสที่เบิ่งบ่าวกี่จนจบ บ่าวกี่ก็จะเอาชีวิตประจำวันนี้ให้เบิ่งนี่แหละ การอยู่การกินการไปมาของบ่าวกี่สีดานี่แหละ เฮ็ดบัญชีเนาะ ตอนค่ำก็ได้มาเฮ็ด เบิ่งนี่ เด้อพี่น้อง พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวกี่ด้วยเด้อ กดติดตามบ่าวกี่สีดาแด่ เพื่อจะเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของบ่าวกี่สีดาเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ เบิ่งบ่าวกี่สีดาเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะ ฝากเบิ่งเด้อ ต้องอย่าลืมกดติดตาม